อำเภอศรีรัตนะ จังหวัดศรีสะเกษ เรามาติดตามไร่ข้าวโพดในเดือนมกราของเราเนี่ยแหละนะครับ ซึ่งเป็นไร่ข้าวโพดอายุ 2 เดือน
2 เดือน 1 วันครับ
2 เดือนอีก 1 วันนะครับท่านผู้ชม แล้วก็ได้ฉีดพ่นโฟร์ทรี
4 ครั้งครับ
กับไบโอเลสเนาะ
ครับ
ผสมกันเลย
ครับ
นะครับฉีดไป 4 ครั้งครับ สิ่งที่ได้ถามพี่สมานเลย ตอนนี้เป็นอย่างไรบ้าง
ต้นใหญ่แข็งแรงดีแล้วก็ใบเขียวหนาแบบใหญ่กว่าเพื่อนครับ
โอ้
ใหญ่กว่าแปลงที่เขาใช้เคมีครับ
คือเราเปรียบเทียบเราเห็นชัดเจน
ครับชัดเจนเลย
แล้วเมื่อกี้เราไปเปรียบเทียบขนาดฝักนะครับ ตอนนี้เริ่มออกฝักแล้วใช่ไหมครับ นะออกฝักแล้ว
ครับ กำลังออกฝักครับ แต่ฝักรู้สึกจะยาวกว่าขวดโฟร์ทรี
ขวดไบโอขวดไบโอ
โอ้ขวดไบโอครับ
เออยาวกว่า
ยาวกว่า
เดี๋ยวเรามีรูปครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเราดูที่รูปได้โอ้ยาวกว่าจริงๆครับฝักนี่ยาวประมาณนี้ละ
ยาวกว่า ถ้ามันโตเต็มที่แล้วสวยเลย
น่าจะได้ความอวบความอ้วนแล้วก็น้ำหนักดี
ครับ
แน่นอนตอนนี้เจ้าของสวนก็จะรอดูผลลัพธ์ว่าจากการเปรียบเทียบการใช้เคมีแล้วก็ 4T Bio นะครับต้นทุนของเราประหยัดนะมาก
อันนี้ไม่ได้ใช้เคมีแม้แต่กระสอบเดียวครับ
โอ้ยสุดยอดมากๆนะผลลัพธ์ด้านหลังของเราครับดูภาพได้เลย
ครับ ครับ
นะครับเดี๋ยวเราจะมาติดตามเนาะพี่สมานว่า
ครับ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 
ผลจากการใช้โฟทีและไบโอของเราแบบเพียวๆนะครับ จะได้ผลผลิตขนาดไหนนะครับ
ครับ เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมทุกอย่างครับแม้แต่ชีวิตเรา
โอ้โห ดีเลย
ไม่ต้องสวมหน้ากากไม่ต้องสวมถุงมืออะไรเลยฉีดพ่นแล้วก็
สุขภาพดีด้วย
ดีด้วยแบบว่าอารมณ์ก็ดีด้วย
งั้นพี่สมานบอกหน่อยว่านะครับ อยากจะมีอะไรแชร์บอกพี่น้องที่ฟังอยู่ทางบ้าน
ก็ ให้เกษตรกรทุกท่าน หันมาใช้โฟทีของ A4S ครับ มันจะดีทั้งไบโอ ทั้งโฟทีมารวมกันเข้า เราจะปลอดภัยกับสารเคมีครับ
เออ
ก็ขอฝากพี่น้องทุกคนครับ
ประหยัดด้วย
ประหยัดด้วยครับ
โอเคเดี๋ยวเราจะไปติดตามนะครับท่านผู้ชมในครั้งต่อไปจากการเก็บผลผลิตในแปลงนี้นะครับ วันนี้ก็ขอบคุณพี่สมานมาก
ครับครับครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ